สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันครับ หลังจากเป็นข่าวมาหลายวันและขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ได้เป็นเจ้าภาพการจัดแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2025 สำหรับปีหน้านะครับ โดยจะมีทีมเข้าร่วม 32 ชาติแบบจุกๆ แบบยักษ์ใหญ่เลยนะครับ ที่จะเปิดศึกร่วมกัน แล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนั้น เพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามนั้น ที่เพิ่งถอนสิทธิ์สำหรับการเป็นเจ้าภาพ แต่ก็ยังได้รับร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้อีกด้วย เนื่องจากประเทศไทยนั้นเป็นเจ้าภาพ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรก ในการเข้าร่วมเวทีระดับโลกอย่างแท้จริงสำหรับเวียดนามอีกด้วยนะครับ แต่ประเทศไทยก็เข้าร่วมอยู่แล้วตั้งหลายครั้ง ไม่รู้ว่าเวียดนามเข้าร่วมในครั้งนี้นั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง จะเจอทีมยักษ์ใหญ่อย่างแท้จริง หลังจากมีข่าวนี้นั้นทำให้ชาวเวียดนามตื่นเต้นเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก่อนเราจะฟังความคิดเห็นนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ เราไปรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นคอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านแรกเลยนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกได้บอกว่า ไทยนั้นน่าจะอยู่กลุ่มเดียวกับเวียดนามนะสำหรับในการแข่งขันในครั้งนี้ คอมเมนต์ท่านนี้มีการเปรียบเทียบไทยกับเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ท่านต่อมาเลยครับ เวียดนามยังคงไม่ใหญ่พอที่จะเล่นทัวร์นาเมนต์ระดับโลกในครั้งนี้ คอมเมนต์ชาวเวียดนามถัดมาเลยนะครับ ประเทศไทยนั้นเป็นพี่ใหญ่ และน้องสาวอย่างเวียดนามนั้นจะอยู่ข้างๆเสมอไป คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ยอดเยี่ยมมากประเทศไทย ฉันรักประเทศไทยที่สุดเลย คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนต่อมาเลยนะครับ ฉันสาบานว่า ฉันจะเชียร์สาวไทยในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในปีนี้ คอมเมนต์เวียดนามต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าถูกต้องแล้วครับแอดมิน ยังไงเราก็เชียร์เวียดนามก่อน ถ้ามีอะไรผิดพลาดเราก็เชียร์ไทยแทน ฉันรักประเทศไทยที่สุดเลย คอมเมนต์ท่านนี้ขอบคุณประเทศไทยจริงๆนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆประเทศไทย ฝันของเรานั้นได้เป็นจริงแล้ว คอมเมนต์ท่านนี้ยังงงงวยอยู่นะครับ คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ เวียดนามของเรานั้นได้ตั๋วใบสุดท้ายแล้วใช่ไหม ฉันรักประเทศไทย คอมเมนต์ท่านนี้เชียร์ไทยสุดใจเลยนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาได้บอกว่า ฉันนั้นเชียร์ไทยมาแล้วกว่า 20 ปีเต็ม ไม่รู้หรือไงกัน คอมเมนต์ท่านนี้ถึงกับมอบรางวัลให้กับประเทศไทยเลยนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาได้บอกว่า ฉันว่าฉันจะมอบตะกร้าและหมวกกันน็อกนะ ให้เป็นของขวัญสำหรับชาวไทย แต่มันก็ยังแพงไปสำหรับฉันอยู่ คอมเมนต์เวียดนามต่อมาเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเรารู้ว่าประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ แต่4อันดับแรกของเอเชียนั้นก็มีเราอยู่ด้วยนะ รอประกาศรายชื่อ 32 ประเทศที่จะเข้าร่วมอย่างเป็นทางการกันเถอะ คอมเมนต์ชาวเวียดนามต่อมาเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วสถานีต่อไปของชาวเวียดนามคือ การเป็นแชมป์วอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก คอมเมนต์ท่านนี้ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ ฉันจะหยุดแอนตี้ไทยสัก3วัน ฉันจะอวดวอลเลย์บอลชาวไทยเลย คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ การเข้าร่วมในครั้งนี้มันอาจจะเป็นโบนัสของเราก็ได้ ในการจัดอันดับวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ คอมเมนต์ท่านนี้ไม่เชื่อตัวเองเลยนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาได้บอกว่า โอ้พระเจ้า ในที่สุดเวียดนามก็ได้เข้าร่วมรายการระดับโลกเสียที คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านนี้ตื่นเต้นสุดๆเลยนะครับ ที่จะได้เจอทีมระดับโลก คอมเมนต์คนต่อมาได้บอกว่า หวังว่าทีมเวียดนามจะมีโอกาสเข้าร่วมอย่างเป็นทางการนะในปีหน้า ตู้เย็นนั้นพร้อมแล้ว มีโอกาสได้ล้มบอสอย่างโควิดกาบี้ อิโนบี้ด้วย คอมเมนต์ชาวเวียดนามถัดมาเลยนะครับ ปกตินั้นฉันจะขำไทยเมื่อไทยแพ้ แต่ตอนนี้นั้นคอมเมนต์ฉันรักไทยที่สุดเลย คอมเมนต์นี้สุดซาบซึ้งไทยเลยนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับ ฉันรักเสมอประเทศไทย เรานั้นคือพี่น้องกัน คอมเมนต์เวียดนามคนนี้ได้บอกว่า ฉันคิดว่าวันนี้เวียดนามนั้นจะมีรายชื่อร่วม 32 ทีมอยู่แล้ว คอมเมนต์ท่านนี้สุดดีใจเลยนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาได้บอกว่า เวียดนามได้ไปแล้วสุดยอดไปเลย ขอบคุณนะเพื่อนไทย คอมเมนต์เวียดนามคนต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่า ประกาศรายชื่อ 32 ทีมอันดับแรกแล้วเหรอ ยินดีด้วยนะเวียดนาม และขอบคุณนะครับเพื่อนไทย คอมเมนต์ของคนเวียดนามถัดมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่า มันพิเศษมาก ขอบคุณนะเพื่อนประเทศไทยที่ทำให้เวียดนามได้เล่นรายการชิงแชมป์ระดับโลกในครั้งแรก คอมเมนต์ท่านนี้รักชาวไทยเลยนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาได้บอกว่า ฉันน่ะลงทะเบียนเป็นแฟนชาวไทยตั้งแต่ปี 2025 นี้เลย คอมเมนต์เวียดนามคนที่แล้วกับท่านนี้ก็เหมือนกันนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาได้บอกว่า ฉันน่ะเป็นแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมาแล้วตั้ง 50 ปีนะ รู้ไหม คอมเมนต์ของคนเวียดนามถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่าก็ไม่เสียหายอะไรนะที่เชียร์ไทย ฉันนะรักประเทศไทยมายาวนานนะรู้ไหม คอมเมนต์เวียดนามคนต่อมาเลยนะครับได้กล่าวว่า ฉันนะเชียร์ประเทศไทยมาแล้วตั้ง100 ปี อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าฉันเป็นแฟนเวียดนาม คอมเมนต์เวียดนามถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่า พี่สาวนะดูแลน้องสาวได้อย่างยอดเยี่ยมเลย คอมเมนต์เวียดนามคนถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่าฉันเชียร์ไทยแลนด์มากว่า 40 ปีนะรู้ไหม ฉันนะเป็นแฟนตัวยงเลย คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับเวียดนามนะเราเป็นพี่น้องกับไทยแลนด์ คอมเมนต์เวียดนามคนต่อมาเลยนะครับได้กล่าวว่า ฉันนะรอคอยไม่ไหวแล้วที่เวียดนามจะได้อยู่ 32 ทีมสุดท้ายฉันนะตื่นเต้นที่สุดเลย คอมเมนต์เวียดนามคนต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าฉันน่ะเชียร์ประเทศไทยอยู่เสมอไม่ต้องพยายามอะไรเลยสำหรับชาวเวียดนาม แล้วนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับกับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม หลังจากที่ ไทยนั้นเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2025 ที่จะมาถึงนี้ ฉันน่ะตกหลุมรักประเทศไทย I love Thailand จบไปแล้วนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามหลังจากที่ไทยนั้นได้รับร่วมเป็นเจ้าภาพในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2025 ที่จะมาถึงนี้นะครับ แล้วสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชม